สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องทุกๆท่านทุกๆคนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มีแนวทางดีๆมาฝากเป็นความฝันแม่ดวงเนาะค่ะ แม่ดวงเพิ่นลำบากลำบนหลายเพิ่นว่า ตากแดดเฮ็ดการเกษตรบ่ได้อยู่ได้เซาน้องขายาวก็อยู่เลาะนั่นล่ะเพิ่นว่าบ่ไปไสมาจอบแนมเพิ่นอยู่ น้องขายาวเอาเลขมาให้แม่ดวงแล้วแม่ดวงว่านั่งหลับเคลิ้มหลับอยู่ป่าผัก เพิ่นมาบอกแล้ว เพิ่นว่าแม่ลำบาก เพิ่นว่าเอาให้ได้ซื้อหลายๆเลยน้องขายาวเพิ่นบอกแม่ดวงเนาะค่ะ เพิ่นเห็นแม่ดวงลำบากเนาะค่ะ จะเป็นตัวใดไปตาม แม่ดวงได้เลยค่ะ
สวัสดีครับแม่ดวงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
โอ้เฮ็ดหยังล่ะแม่
โอ้ยเห็ดงองแงแงเฮ็ดข้างบักบวบแม่ลูก
บ่ได้อยู่ได้เซา
เออ
เฮ็ดข้างบักบวบเมื่อวาน
เพียลงทั่วเด้
เออเปียลงบักทั่วยังวะบ่มาเบิ่งคันคันนั้นคันนั้นเฮ็ดไว้แล้วหัวน้ำคันหัวน้ำแล้วปล่อยเลยได้บ่ได้มาเบิ่งอีกเด้พูดละโดนอาทิตย์หนึ่ง
อืม
ติ
เอา
มาเบิ่งเที่ยหนึ่ง
โอ้มันก็เพียลอยลงเต็ม
เพลี้ยลงติ
เออเปียลอยลงเปียดำไหมลอยลงไหม
อืมอืม
ป๊าดมันกำลัง
แต่ว่าหมากดกดกหมากน้อยแต่ว่าเปียลอยลง
อืม
แนวกันเพลี้ยก็อันนั้นเด้
อันใดเลยตุ้ย
โปรโวโดอยู่บ่
ว่างหันสาการมามีข่อยไปซื้อบ่ได้เดี๋ยวนี้เขามาไปบุกข่อยบ้านไปเบิ่งอยู่
ก็โปรโวโดกันเพลี้ยบ่แม่น
เออเฮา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 สีดสองมือต่อกันติมันยังตายเฮายังไดสีดมือที่แรกแล้วก็สีดอีกมือรุ่นยังตายบ่
เคยฉีดใส่ข้าวโพดมันมันเซาอยู่เดะ
เจ้
มันเป็นอันดำๆ
เออเพียดำล่ะนี่เพียดำดำ
ก็อันกันเพลี้ยก็โปรโวโดเท่านั้นแหล้วเคยเอามาใส่
จักข่อยก็บ่ฮู้คือกันเพราะว่า
ซองน้อยๆแหมน้อยๆแม่น
วิสาการแม่นบ่สิบหกบาทอ่ะ
เอาไปสู้กันนั่นเป็นสายเหล็ก
เพราะเพิ่นเว้าเรื่องอันนี้น่ะ
<laughs>
เออ
เอาเลี้ยงเพีย
ก็ละเลียงเนาะ
เออ
ค่ะ
อ้าวถามหวังว่าสิเป็นเงินเป็นทองเลย
อ่า
เอาอีแม่เป็นอะไรแม่ฝันได้ดีบ่
ฝันอยู่ฝันดีทะดอกฝันดี
เอ้
ฝันดีแท้ดอก
<laughs> ฝันดีคือหยังนี่เนาะ
เออ
น้องขาเหย้าคนแล้วเนาะมาบอกงวดนี่
เจ้ เอามาแล้วเจ้
มาแล้ว
อืมคักละบาด
อืม
ผมมาโดดเลยเนาะ
บ่มาโดนหลายงวดแล้วน้องขาเหย้า
มาถามมันว่ามันไปใส่มาใส่เหรอ
มาก็มา เพิ่นก็เบิ่งอยู่นี่ล่ะเพิ่นว่าแม่เจ้าเป็นหยังจังบ่มีสิ้นมีหยังแต่ให้อิหยังเจ้าก็บ่ถือเทียเนาะพะนะ
เจ้ เออ
เพิ่นว่า
อ่า
อืม
ให้สามตัวไปแล้วลูกมันนี่
อืม
หนึ่งสองเก้า
อืมสองเก้าเจ้
เออเอาไปลองเบิ่งกันน่ะว่าซั่นว่ามันสิถือบ่
อืม
เออ
เอาหนีไปใส่ลูกหันก็บ่เห็นมาจักเที่ยอยู่นี่ละว่าซั่นน่ะ
ก็ลืมเอาสมุด
เจ้เอาเอามาบอก
เออซิมมาซิม
เออ
แต่ว่าก็บ่แม่นว่านอนเด้ครึ่งหลับครึ่งตื่นพุ่น
อืม
แม่เอาแม่เอาไดไดไม้มาไว้พุ่นอันกงมองก็ทุกท้ายพุ่นแม่มาเลยมานั่งเบิ่งว่าหามีคนมาเอาไดแต่หัวค่ำเขาว่าหายิงหนูยิงหยังเนาะ
เออ อืมอืม
เฮาก็ย้านเขาเอาไดเฮาพวกไดพวกสายยางแม่ซื้อมาใหม่แม่ก็เลยมาเบิ่งพอเสียบนี่ล่ะนั่งอยู่กงม่วงกงนั่นอิงกงม่วงอยู่เลยมาซิมสงสัยสิลงมาจากตะแหก บักหลาไปไสมาไปโดนไปหยังคักแท้อยู่นี่ล่ะบ่ได้ไปไสพะนะ นั่งเบิ่งอยู่นี่ล่ะพะนะ
อืม
ก็อุบาทอุบายเนาะแม่สิ้นเจ้าดวงเจ้าเนาะซั่นให้หยังมาก็บ่ถูกจักเที่ยซั่นแล้วว่า
อืมอืม อืม
จังว่าโอ้ยเฮ็ดจั่งใดล่ะลูกแม่แฮ่งอยากถูกคักคือสิตายนี่เนาะแม่ก็บ่มีเงินซั่นดอก
มันก็เป็นช่วงขึ้นช่วงดวงโลกเนาะ
เออมันสิแม่นดวงลงอยู่
อืม
มาว่าเฮ็ดจั่งใดฮึเคยได้อันอันหมอรวยเคยได้ไปเสริมดวงเสริมหยังบ่
อืม
เคยได้ไปเสริมดวงติ
ก็บ่ได้แม่
จังว่าแม่ว่าเฮ็ดจั่งใดยามดวงลงไปเสริมดวงแนวใดน้อ
ก็ไป
ก็คือซื่อๆดอก
ก็ไปแจ้งแก้เสียเคราะห์ให้มันเถอะเนาะ
ติเดี๋ยวสิพ่อแปมาแต่งแก้ให้อยู่
เออ
ตั้งเสริมดวงให้
หาเที่ยกลับไป
เออ
มัน
พุ่นแล้วบ้านบ่ค่อยไปเนาะก็ใครได้อนะแม่ตุ้ยเนาะ
บ้านไหนไปบ้านไหน
อืม
ให้ไปนำเด้อบัดรุ่นขึ้นไปเอิ้นนะ
อืมถ้าคนจิพุ่นแล้ว
ฮะ
ทางเราคอนแก่นพุ่นแล้ว
ติ
ไอ้เขียวไปแล้วก็ส่งตังค์อยู่
หนึ่งสองเก้า
อืม
แม่ยายอันน่ะเขียวแล้วก็ไปติ
เออเราไปชาวบ้าน
บ่ได้เบิ่งคลิปเบิ่งหยังหมู่จักเที่ยเดี๋ยวนี้
เราถือดีดีเลยเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
เออค่าเฮ็ดแต่เวียกให้ไปนำแหน่เด้อสิเสียค่ารถน้ำมันรถซอยเยอะดอก
เราไป อืม
หนึ่งสองสองเก้า
เออ
เราไปรถน้ำมันเราก็ส่งไข่อยู่
เออ ก็อยากก็อยากไปอยู่เพราะว่าอั่น จักมันเป็นจั่งใดอันจิตพะวงไปนำตั้งแต่ของอันที่เจ้าของเฮ็ดแม่ยายตุ้ยเสียหญ้าเสียหยังยามเว้นแม่ก็เสียได้แดดแม่ก็นั่งเอาเสียมจิ้มจิ้มออก
เดี๋ยวเฮ็ดนี่เนี่ยติแม่
เออเฮ็ดอยู่ในสวนบ่ไปไสเด้แม่นแม่บ่มีแนวเฮ็ดแม่ก็บ่ไปเล่นเรือนผู้อื่นเป็น
โอ้ช่วง ไปเฝ้าได้ก็เลยเสิร์ฟรับเลยติแม่
เออนั่งคับค่ายคับค่านั่งอยู่กกม่วงพูนต้นสุดท้ายพุ่นละมามาเฝ้าไดกับสายยางเพราะว่าเอาไดไม้ไปลง
อืม
ย้านคนลัก
เออมิตรมาแม่ยายตุ้ยเต็มอยู่ไหมมายายบูดแม่
อืมอืมเอาเนาะ
มันผู้ใด
เอาบ่ดอกแม่เฮา
เออ
เออมันสิยากไปล่ะ
บ่แม่น
เอาเรื่องเฮานี่ล่ะ
แม่นผู้ใดล่ะอันเที่ยวอยู่มัดคืนจอบ่ได้นอน
อืม เออ
เสียงรถเป็ดเป็ดเทิงเบิ่นเทิงหยังบ่บ่อืมย้านเฮารำคาญเด้
อืม เพิ่นบอกหนึ่งสองเก้าสามตัวติแม่
เออ เพิ่นมาเล่าบอกสามตัวนี่ล่ะหนึ่งสองเก้า
อืม เนาะก็
เราว่าดวงแม่สิ้นแม่จังใดแล้วว่า แม่ว่าไปใส่หลายงวดแท้ล่ะสนักมาซิมใส่หูเลยเด้ มานั่งซิมใส่หู
เพิ่นบอกเพิ่นว่าได้แม่เพิ่นบอกว่าเอาคักบ่
บอกอยู่บอกให้แม่ซื้อหลายๆซื้อหลายจังไดบ่มีเงินว่าซั่นดอก
เด้โอ้บอกหลายถึงว่าเนี่ย
มีอะไรฮะ
เออซื้อหลายๆเลยสั่นทุกข์ไก่มันทุกข์มีไก่มันมีสั่นว่าบอกแม่ซื้อ
อื มบอกปานนั้นเลยบ่ติ
เออลอตเตอรี่แม่ได้สามใบ
เด้
สั่งไว้แล้วว่าท่านเขาไปเอาว่าท่านมีเงินอยู่
โอ้
ใกล้มือกัน
อืม
จังสิไปเอา มีอยู่ก็พอได้ใช้
เอาชัดเจน ชัดแจ้งเด้อเนาะครับแม่ดวงได้แล้วน้องขายาวบัดนี้
มาแล้วน้องขายาวเฮา
เอาบอกแล้วนะครับแต่แต่ที่หาวเนาะ
อืม อืม
ที่หาวไปหายไปเลยเนาะ
เราไปเออแต่สิหามาเราบ่ค่อยมา
อืม
มากับแม่นผู้แห่ผู้หยังซุ่มอื่นทางอื่นมา
อืม เออเป็นบ่ชัดแจ้งชัดเจนจังซี่เนาะ
เออแต่ว่านี่เราบอกคักให้ซื้อเลยเราบอกแม่เด้บ่ได้บอกอัน
อืม
เอฟ ซี เด้อค่ะเอ้
เออ
บอกแม่ติ
เพิ่นบอกแม่เด้ว่าทุกข์ไก่มันทุกข์มีไก่มันมีซื้อหลายๆเลยแต่ว่าแม่บ่ทันมีเงิน
เออ หนึ่งสองเก้านะครับตัดให้หนึ่งสอง
อ่า
สองเก้าแล้วกันหนึ่งเก้าเนาะ
แต่ว่าบ้านเลขที่เฮากันบ้านเลขที่เฮาก็เก้าสองเนาะ
อืมเข้ากันนั่นเลยเนาะ
เออ
เออลืมกลับหัวแต่ไม่ตัวเจ้าก็ได้
สองหกเลย
เขาปากว่าบอกเลยเนาะผมบอกว่าเป็นแผนกกลับหัวเนี่ยเขาก็บอกอยู่
<laughs>
อันนี้กลับสองเก้าเป็นหกจังซี้
จักเด้
แผนกให้สังเกตสังกาเบิ่งซอยก
เฮ็ดั
น
เฮ็ดบ่เป็นเด้แม่แต่ว่าอัน
หาน้ำลืมน้ำมันจ้ะ
เออเทิงตีก็บ่เป็นคันได้เป็นโตเว้าโลดแต่ว่าคันบ่คันว่าไปตีข่อยบ่ตีเป็นยายตุ้ย
ผู้หนึ่งขึ้น ผู้หนึ่งขึ้นบอกผู้หนึ่งขึ้นออกกับใครเด้ อืม
ข่อยตีเลขบ่เป็น
ซื้อตรงๆเลยจ้ะ
อืม
เออกับข่อยก็บ่เอออันอันกันนี่ข่อยก็บ่กันจักเที่ยเห็นบ่ข่อยซื้อเลข
อืม เอาพี่น้อง ลืมตัว
อ่า
สิบเก้าก็เป็นสิบหกเนี่ย
อ่า
โอ้ยสองเก้ายังเป็นสองเก้าอีกอยู่
<laughs>
สองเก้าก็เป็นสองหก
อ่า <laughs>
<laughs> เอาก็เป็นจังซี่
เอาสิเปลี่ยนใหม่
อาถรรพ์
เจ้าเห็น
เฮ็ดจั่งใด
น้องขา
ตัวไหน
อาถรรพ์น้องขายาวข่อยเห็นบ่
เอาก็เฮ็ดสองหกนั่นน่ะ
ฮะ
สองหก
เออเป็นสองเก้าเก้าอยู่
เต้
<laughs>
โอ้ยมันจะบอกกันที่สองเก้าวันเนี่ย
อาถรรพ์น้องขายาวเด้
อ้าว
อ
บ่แก้ได้บัดเนี่ยมันเขียนแล้วเขียนสองหกเนาะบัดเนี่ยเนาะ
อ่า อ่า
เอานะครับเนาะ
สองเก้าสองเจ็ดติ
เออว่าจะไปแก้สอง หกมาเลยเป็นสองเก้าคือเอาอยู่ไหม
มันสิออกสองเก้าอีหลี
มันจะออกสองเก้าดีคือไม่แม่บ่เหรอ
เออออกสองเก้านี่ล่ะเออ
เอาพิจารณาเด้อพี่น้องเนาะ
ออกรถ เออ ก็เอาแต่ว่าเพิ่นบอกแม่เพิ่นดอกเพิ่นบ่บอก เอฟ ซี ดอกเพิ่นว่ามีหลายซื้อหลาย
อืม
ถูกให้มันถูกมีมันมีเพิ่นว่าว่าตัวคือบอกคักบอกแน่แต่เป็นมีอันหากแต่ว่าซั่นดอก
อืม เออเอามันลอกมันแมว
เออ
มันเลยซับ
แต่ว่าก็บ่ได้นอนอยู่เฮียนนั่งอยู่ต้นม่วงเหงาม่วงมาเบิ่งใดมาเฝ้าใดกับเฝ้าสายยาง
ชัดแจ้งเลยเนาะเอาถักเรื่องสิละแต่เป็นแต่ลงทุนเนาะอืม
เออ
เอาว่าสามสามตัว
แต่ว่าเราก็ว่า เราก็บอกว่าจั่งซั้นล่ะแต่ว่าแม่ยันไปเฮ็ดคือเก่าอยู่
อืม
สามร้อยสามร้อยสามเจ้าโอ้อันตัวละร้อยคูณร้อยอันสามเจ้าคือเก่าอยู่
อืม แม่นแม่เอาดีได้อเหรอ
เออ
สามตัวเนี่ยว่าแม่ร้อยคนร้อย
บ่สะสามตัวก็สิซื้อตัวละอันห้าสิบ ห้าสิบคูณห้าสิบแต่ว่าสองสองตัวนี่แม่ร้อยคูณร้อยนะ
อืม ครับ
กะสิกะให้มันหมดจักพันหนึ่ง บ่หมดแต่ว่ากะให้มันได้จักพันหนึ่ง
ครับผม
เทิงสามตัวสองตัว
โอ้เนาะโดนเราได้แต่ถ้าที่หามเด้มา
เออเราบ่ค่อยเราบ่ค่อยมาถามอยู่ว่าเราไปไสเราว่าเราอยู่นี่ล่ะเราว่าเอาหยังมาให้แล้วก็คือเก่าเราว่าดวงแม่สิ้นแม่บ่ได้มี
แล้ว อืม ก็ช่วงดวงนั่นเนาะ
เออ
เอาวันนี้เราเสียงเลยเราลองเบิ่งเนาะก็ลองพิจารณาเบิ่ง
ก็แล้วแต่ เออบ่ทันได้เสี่ยงมื้อสุดท้ายยังสิเสี่ยง
ก็ให้พี่
เพราะว่าแม่น แม่กังวลนำอันอันของที่เฮ็ดแม่ลูก
อืม
มันเป็นห่วงเนาะ
เออมันเป็นห่วงมันเพลียไหมดำปื้อๆอยู่แต่ว่าข่อยเลยว่ามื้ออื่นข่อยสิข่อยสิคิดอีก
มันมันสิได้ขายเดี๋ยวตัวนี้เนาะได้ผลเนาะ
อืมหมากมันดกคักคือหยังนี่หมากใหญ่ก็มีแล้ว
หมดเวลาเอาเงินเอาทองเนาะ
มา เออหาดเวลาเอาเงินหมากใหญ่มันก็สิประมาณ ใหญ่กว่านี้จักหน่อย
ผู้คนนั่นมันยังนี่มันจะดอกกระเจียวเลยนะ
เออดอกกระเจียวล่ะนี่น้ำคู่นี่แม่นหมดสุดคู่หอดสาพุ่น
เออ อา ด
มันแห้งแล้วเนาะ
เออ
ครับ
บัดนี้ว่าอั่นเจ้าของเสียหญ้าบักแตงโมแล้วมีเวลาเสียหญ้าบักสีดาไว้ให้มันสะอาดสะอ้านกันนะสั่นไก่เคียคือเก่าแม่ยายตุ๋ยจักมันไก่เขาคือไก่เฮา
ห้อง อันบักแตงโมนี่ก็แม่นบ่
เออ
อ๋อ
แม่นเหมือนแล้ว
โอ้
แต่คนเดียวว่าขยันเด้อพูดหน่อย
เก่งเนาะผู้น้อยๆมาขยัน
แม่ก็นั่งจิ้มออกก็นี่แหละลูกได้มือละหลายเลยล่ะเอาเสียมจิ้มจิ้มจิ้มออกจิ้มหญ้าออก
ขยันเนาะอีพ่อก็เฮ็ดซอยยังบ่ได้
พอเราก็เฮ็ดอยู่แต่ว่าเราก็เฮ็ดซ้ำเราล่ะเราเฮ็ดแล้วเสียละ
เฮ็ดเวียกบ่ได้เนาะ
จัก
อืม
สิบนาทีเราก็ขึ้นไปเบิ่ง <laughs> พระอาทิตย์จากวัดประจำวันเรา
เออแล้วก็บ่แข็งแรงเนาะ
เออเราว่าแข็งแรงเราเฮ็ดซอยก็ดีล่ะเรามาเป็นหมู่เว้า
แม่น พอได้เป็นหมู่ปากหมู่เว้า
หมู่ปากเออพอมีหมู่
เอาก็ตามนี้เนาะเลขน้องขายาวมาแล้วเด้อนะครับ
เออ น้องขะยาวล่ะละมาบอกงวดนี้
อ่าเพิ่นว่าได้โซได้โซมีรถ
เพิ่นเออเพิ่นบ่ได้บ่บ่ได้อันนั่นเพิ่นมาซิมเอา
อืมๆ
มานั่งซิมแม่ไปนั่งเฝ้าอันใดกกม่วงพูนอันสุดดอกกระเจียวพุ่นล่ะ ก็เลยว่าแม่เอ้ยเจ้าเป็นหยังให้อิหยังเราก็คือเก่าเจ้าแม่สิ้นดวงเจ้าแม่ซั่นเอาบัดนี้
เพิ่นก็
เอาหลายๆเลย บ่ได้ก็ให้มันบ่ได้ได้ก็ให้มันได้แล้วว่ะ
เออเพิ่นบอกปานนั้น
เออ
เอาลองเบิ่งเนาะมันตีเนาะ
เออ
ลองเบิ่งเนาะเพิ่นบอกคักปานนั้นลองเบิ่งเนาะ
เออข่อยก็สิซื้อ
ไปซื้อน้ำอยู่
ค่ะ
ซ้ำเก่าอยู่
ไปซื้อน้ำอยู่นี่
เราบอกคักอยู่งวดนี้
เพิ่นเหลือตนแม่เนาะลำบากลำบนจักไปเฮ็ดเวียก
เออ แม่นอยู่ยามคืนก็มานั่งอันอืมปังซับประงบอยู่หั่น
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังยามคืน
บ่ได้
เฝ้าได้
ว้าย
โอ้ยคือมาแบกกันครับไว้
แม่คือบ่ไปไว้แม่เป็นตาลำบากมานั่ง
ได้เงี้ยมาบ่เดี๋ยวนี้
เอาข่อยมื้อใดข่อยอันมื้อใดข่อยเอาลงมาหด
เฝ้าจั่งใด <laughs> มานั่งเฝ้า
ห้าลังมือมันสิหดต่อเนื่องแม่ยายตุ้ย
ติ
คือสองมื้อเราก็จังสิเก็บเทื่อหนึ่งข่อยก็ได้นั่งเฝ้าอันซ้ำซ้ำเขาเมีย
อืม มานั่งเฝ้า โอ้ <laughs>
ข่อยก็นั่งอยู่หั่นดอกจะว่าข่อยนั่งหลับจะว่าลูกมาซิมพุ่นดอก
คือมาซิมเขาเรียกตัวชาติเนาะ
เออ
เอาเอาบักหลาย
มานั่งจังไดลูก
ไอ้แม่ปลดทุกข์ปลดยากเลยเด้
ส
ค่ะเนาะ
องวันนี้สาธุสาธุ
าธุเป็นสมพรปากแม่แม่จะมันลำบาก
แม่ลำบากคักแน่เนาะ เนาะอันนั่งเฝ้าใดเนาะ
เออ
แต่เขาเรียก
มัน
<laughs> ค่ะสวัสดี
ตัวเขาจะมาบอกแล้วนั่ง
หลาย
ค่ะ